ท่านใดยังไม่ได้ขอเข้ากลุ่ม FC ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเข้ามากันได้เลยนะครับ สาระความรู้และความบันเทิงมากมาย ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 12 กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 18 กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นนะครับ ดาวพุธดาวเจ้าเรือนมิถุนเองนั้นทับลัคนาอยู่ แล้วก็ดาวศุกร์ นะครับไปอยู่ตำแหน่งราชาโชค ร่วมกับดาวอังคาร แล้วก็มีดาวเกตอีกดวงหนึ่งซึ่งย้ายมาโยกหน้าชาวลัคนาราศีมิถุน ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นในสัปดาห์หน้านี้จันทร์อังคารพุธเป็น3วันที่ดีมากนะครับ จันทร์อังคารพุธเป็น3วันที่ดีในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะติดต่อเจรจาใดๆในเรื่องของการงานแล้วได้ผลเป็นที่น่าพึงพอใจในวันจันทร์ในวันอังคารแล้วก็วันพุธ ส่วนวันพฤหัสกับวันศุกร์นั้นเป็น2วันที่เปราะบางในเรื่องของความรักนะครับ พฤหัสศุกร์ระวังความขัดแย้งในเรื่องความรักระหว่างคุณกับคู่ของคุณ หรือคุณกำลังคุยกับใครอยู่นะครับคุยอะไรกันไว้ไปไปมามามันไม่เป็นไปอย่างที่คุยอ่ะวันพฤหัสกับวันศุกร์นะ ระมัดระวังแล้วก็วันเสาร์ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึง นะครับวันเสาร์ ฉะนั้นในสัปดาห์หน้านี้จันทร์อังคารพุธถือเป็น3วันที่ดีนะครับพอมาพฤหัสศุกร์เสาร์รวมไปถึงอาทิตย์ ทำอะไรต้องรอบคอบนิดนึง นะครับแล้วก็ระวังความขัดแย้งกับแฟนหรือคนรักในเรื่องเงินเงินทองทอง เช่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะให้เราช่วยเหลือในเรื่องการเงินแล้วเรามีความรู้สึกไม่พร้อม หรือเราไม่ค่อยอยากช่วยจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันมีความกินแหนงแคงใจกัน นะครับฉะนั้นในวันพฤหัสศุกร์เสาร์ก็พึงระวังในสิ่งที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว แต่อย่างไรก็ตามภาพรวมๆของชาวลัคนาราศีมิถุนก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับคนโสดนะครับมีโอกาสที่จะเจอกับใครคนใดคนหนึ่งนะครับซึ่งอาจจะเป็นการพูดคุยกันในฉันมิตรนะครับมันยังไม่ได้พัฒนาไปถึงเรื่องการเป็นแฟนอะไร แต่จะเป็นการรู้สึกถูกชะตาเราคุยกับคนนี้แล้วสบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือความหมายของดวงความรักนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุน สรุปภาพโดยรวมนะครับของชาวลัคนาราศีมิถุนกับดวงชะตาในช่วง สัปดาห์หน้านะครับย้ำอีกครั้งนะจะเจรจาอะไรกับใครจันทร์อังคารพุธ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี นะครับหลังจากวันพุธไปแล้วไม่เหมาะกับการเจรจาแล้วเพราะมีโอกาสจะพลิกล็อกสูง อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือเรื่องของการขับรถขับรานะครับในวันอาทิตย์ ที่ โทษครับในวันศุกร์ โทษทีนะในวันศุกร์นะครับระมัดระวังเรื่องของการขับรถขับรา นะครับทำอะไรต้องรอบคอบนิดหนึ่งนะครับนี่คือชาวลัคนาราศีมิถุน อย่างไรก็ตามก็ขอให้ชาวลัคนาราศีมิถุนโชคดีทุกท่านนะครับเมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่วันอาทิตย์ขับรถขับราระมัดระวังวันศุกร์จ้านะขอให้โชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล ต้องการขายบ้านคอนโดหรือปล่อยเช่า รีวิวบ้านและคอนโดลงช่อง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย รีวิวบ้านคอนโดตามหลักฮวงจุ้ยให้บ้านและคอนโดของคุณถึงกลุ่มเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นจะขายจะเช่าก็ง่ายขึ้น ให้คุณคุยกันเองกับผู้ซื้อผู้เช่าโดยตรงสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID masterming6666